สบายดีมาพบกันอีกแล้วเนาะกับข้าพเจ้าแกลลมอนวงดาราเมืม่อน,นี้เราจะมาเฮียนฮู้เกี่ยวกับการใช้แผนทีเนาะเป็นคลิปที่3แล้วเนะาะเป็นคลิปที่ที่ผ่านมาเนาะข้าพเจ้าสอนเกี่ยวกับการใช้แผนทีแนวใดเนาะให้มันแม่นยําเวลาเราส่งแผนทีให้มูหรือว่าเราจะใช้แผนทีแนวใดไปหาสถานยางสถนที่ต่างๆเนาะโดยการให้เสียงกูโก,ก้บอกนําทางเนาะว่าเออ หอแจัคแมตแจัคแมตเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาประมาณนี้นะมันจะมีเสียงบอกเช่นว่าถ้าหองเอาโทรศัพท์ใส่เ้าก็สามารถปิดจอโทรศัพท์ไว้แล้วเราก็สามารถใส่อ่าเสบาฟังแล้วก็เห็ดขับรถไปตามทีอ่าแผนที่บอกเลยหรือว่าเสียงกูโกิบอกนะเป็นอะไรก็ไปติดตามเบื้องคืนหลังเนาะในคลิปที่ผ่านมาตอนนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับอ่าการสร้างแผนที่เนาะสร้างแนวใดเช่นว่าเขามีสถานที่สําคัญเป็นหงบอกห้งเฮียนหรือว่าเป็นเฮือนหรือว่าเป็นอย่าง เาเนาะยักแช์ให้มูหรือว่าให้กระเจ้ามาหาเห่าออย่างถูกต้องหรือว่าตูว่าเป็นคนพิการตาิเนะเฮาจ้างรดเมย์ไปเนาะอีกจากเมตดอีกจากกิโลหรือว่าจากจอนั้นจริงฮอดเฮือนเห่าแผนที่กสามารถบอกเฮากนได้เนาะอีก50เมตรจะเป็นเป้าหมายของคุณอย่างประมาณนี้นเป็นวาเสียงภาษาไทยเนาะเฮาจะฮู้ว่าเฮาจะฮอดแล้วกสามารถบอกลดเมย์หรือว่าลดประจําทางจอดเหาใดสิเนาะ มันก็สําคัญหลายอย่างการที่เขาสร้างแผนที่เนาะวิธีสร้างมาเบิ้งกันเลยเนาะก็เดินก็นให้เปิด g o o g l e Map ขึ้นมาเนาะหรือว่าแผนที่อะไรเนาะนี่มันเป็นแอปเนาะมันเป็นแอปนี่เข้าไปนี่เขา,ขาแมปหลัจงจากเขาเข้ามาเนาะมันจะมีให้เขาเสื้อผ้าแผนที่ต่างๆเพื่อว่าเขาจะไปหาเนาเจาไปหาทัาล่วงอย่างจันทร์ก็เสื้อผ้าแล้วก็คนห,าหา้ามันจะบอกว่าจากกิโลเมตรเออใช้ในการขับรถหรือการย่างหรือว่าการขนส่งอย่างมันจะมี าลายหัวข้อให้เราเลือกเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาจะมา,เ,าเพิ่มสถานที่เนาะแล้วเขา,เา,าปัดไปเบิ้งเนะานะมันชี้มีอย่างน่เดี๋ยวนะอาไปหาเบื้องไปหามีส่วนร่วมเนาะให้ปัดไปเรื่อยๆไปหามีส่วนร่วมเนาะเป็นอย่างฮอนปัดไปนานฮอดเนาะ เราได้ปัดๆไปนะว่าเราจะโบเห็นในจุดที่มันยู่เนาะเราจะปัดไปจนมาหาคำว่ามีส่วนร่วมเนาะให้เข้าไปในนี้หลังจากของเข้ามาเนาะมันจะมีหลายย่างให้เราใส่ก็คือสิ่งที่สําคัญเราต้องใส่ก็คือหนึ่งซื้อสถานที่เนาะแล้วก็สองมากะมวดมูเนาะอาจจะเป็นมวดของหงแฮมหรือว่าหงพญบ,บาลหรือหงหมออะไรเนาะหรือว่าเป็น ที่พักไปเนี่ยใช่เนาะแต่ว่าตอนนี้เขามาใช้ซื้อก่อนเนาะซื้อสถานที่เพิ่มสถานที่เนาะงันจ้างเขามาเขา้ามีส่วนร่วมเขาก็ปัดไปหาคําว่าเพิ่มสถานที่แล้วก,ก็เข้าไปเพิ่มสถานที่นี้งานจ้างเขาเพิ่มแล้วเขาจะมาใส่ซื้อวันนี้เน,ะดดนเาะน,นี่ออเอาใส่ซื้อเนาะ ตอนนี้เฮาอยู you, mm ่ฮ hmm. านวดมือทิพ์เนาะเป็นฮานวดของคนพิการตา mm hmm. หาก,กย้ายมาใหม่เนาะย้ายมาอยู่นนท์สว่างนี่เดี๋ยวฮันจะสร้างแผนทีไว้นี่เนาะใส่ซื้อก่อน,นเนาะเบิ่งเขาให้กูโก้พิมพ์ให้มันพิมพ์ให้บ่น,นี้เนาะ mm hmm. mm hmm. นี่เนาะมาเบิ่งซื้อทบ่วบะ อาจจะเทือกแล้วเนาะหลังจากเขาได้ซื้อแล้วเขาไปหาหมวดมูเนาะนี่เพ ah> ิ่มหมอนมูเขาต้องระบุเนาะหลังจากเขาต่อเข้าไปในนี่เขากาเลือกเอาเลยเนาะมีอยู่นี่เนาะมีที่พักร้านอาหารเนาะมันจะมีฮันกาเฟ่หัว้านเนี่ยมีฮงเฮียนเมียงเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นหานวดเนาะมันต้องอยู่มอดของห้องหมอเราลองไปซอมหาเบิร์ที่ีบ่เนาะร้านซุมกันขาร้านขายของชำนี่ร้านายของ<า>ไปเรื่อ<ล>ยๆน,น,นี่โรงพยาบาลเนาะต่อเขานี้เลยเพราะว่ามันเป็นมอดเดียวของโรงพยาบาลนี่แลหละเราเนาะแล้วต่อมาเนะาะทียูนี่เนาะเฮาบอต้องเพิ่มก็ได้เนาะเฮามาเอาติ๊กเอาบอลอันน่ะใช้ตำแหน่งของฉันเนี่เนาะใช้แต่งหน้า โอ้ยใส่ตำแหน่งของสันเนาะให้ต่อเขาหน้แล้วแผนที่จะให้เขาเบิงงเนาะว่าเออแผนที่นี้นทึกเราบอเนาะนี่คันวาทึกแล้วเน,นกกาะเราก็โบใหน้นังเนาะมีทางต่อเขาตัวนั้นแล้ววันนี้อ่านี่มันจะสามารถเพิ่มเบอร์โทรเนาะเพิ่มเว็บไซต์หรือว่า เพิ่มอนาเวลาปิดจังโมงเพื่อจังโมงเขาสามารถเอาเข้อมูลลงใหนนี้ใดเน,ะะน,น,นาะนี่ตอนั้นเขาเขาเพิ่มมีแต่ว่าเมนไพร์ยักเพิ่มเติมเนาะก็เข้าไปแล้วก็สร้างเอาเลยเนาะเขาไปเลือกเอปิดจังโมงเพื่อจังโมงนะเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาอยากให้ฮวร์ให้มันมีแผนทีอยู่ในนี่ซื้อสถานทีแล้วก็เขาสามารถไป ยังจุดนั้นได้เนาะก็โอเคแล้วเนาะคันถ้าว่าเขาอยากแก้ไขเขาก็สามารถมาแก้ไขขึ้นได้เนาะว่าเออที่มาใส่เบอร์โทรเสียงเสียนะเนาะฉะนั้นตอนนี้เฮาสิ่งที่คาดได้คือซื้อเนาะซื้อแล้วก็หมวนมูแล้วก็ตำแหน่งเนาะใส่ตำแหน่งของคุณเนาะแล้วเขาจะปัดไปหาคําว่าทรงเลยเนาะที่จริงเขาจะใส่เบอร์โทรใส่อย่างก็ได้คือว่าแหละเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮายังบ่นันใส่เนาะยันอ่า ขับสวนว่าเราจะใส่ในใดในใดเนาะเวลาเปิดการเปิดอย่างปิดจังโมงอย่างประมาณนี้เนาะสมมติว่าเขาสร้างใส่เือนใส่อย่างเขาปกติเ,เขาก็บ่ได้ใส่เนาะว่าเวลาเปิดจังโมงปิดจังโมงเพราะมันบเป็นอยนนะธุรกิจหรือว่าบเป็น่้นฮนคาอะไรอย่างนั้นเนาะฉะนั้นเขาปัดไปหาคำาว่าทรงเนาะเขาเข้าบนทรงนี้เลยเข้าไปนี่เนาะจะขึ้นมา นี่เราจะได้คะแนนเนาะเวลาเราสร้างแผนที่ไปเราจะได้คะแนนสะสมสะสมขึ้นเรื่อยๆเนาะเออข้าพเจ้าก็ได้สร้างลายแผนที่มาแล้วเนาะหลังจากเราเราสร้างแผนที่เนาะก็มีแต่เท่านี้เนาะแต่ที่สําคัญเนาะเราต้องรอท่าเนาะแผนที่เราจะไปประเมินผลเนาะประเมินผลอยู่กูเกิลเนาะนี่ว่าอัน แผนที่เขาจะได้นะบางเทีาก็เป็นสองสามมือสี่ห้ามือเนาะจนกว่าทาง Google เนาะจะส่งแผนส่งอันอีเมลมาหาเราเนาะส่งีเมลว่าเออแผนที่จะใส่ไดเราเด้ออย่างประมาณนี้นะแล้วเขาจริงหัวเวออมันได้แล้วแต่บางเท้อเนาะคันแผนที่เขาบริางทซับซ้อนอย่างบางเทีาก็ได้เลยเนาะคือเมื่อกี้เรามี Gmail ส่งเข้ามาเนาะเราเอาเขาไปเข้าบาง Gmail เนาะว่า Google ส่งเข้ามาล้วบ่ Gmail นี่เนาะคำว่า g ี Gmail เมลเดบริษัทแผนที่ส่งมาน่ได้ครับการอนุมัติสร้างแล้วนอนแต่ว่าการเผยแพร่นะอาจจะฮอตซอรซีโมงหรือว่าอาจจะเป็น2องสามเมอร์ก็แล้วแต่ ให้มูสคนห้าวห้านอนมือทิพเดอ้อเข้าไปน,นี้ละคนห้านะน้องบางทีมันก็บัทันขึ้นแต่ว่าตอนนี้ได้รับอนุมัติว่าเราสร้างแผนที่ในจุดนี้แล้วเนาะก็ mm hmm. ขอบใจสําหรับการติดตามแล้วก็เม็นภไยอยักษสร้างหรือว่ามีปัญหาจุดใดก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้เนาะขอบใจ